ทีนี้สินค้าตัว ต่อมานะครับก็คือ บี ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า เอส หนึ่ง ดับเบิลยู นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็น มันเป็นเอ่อ regulator แบบ isolate นะฮะ isolation นะฮะ ซึ่งเป็น regulator ที่ที่ทำหน้าที่ รับแรงดันไฟฟ้ามานะฮะ แล้วก็แปลงให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับจากนั้นก็ไปผ่านหม้อแปลงอีกที แล้วก็แปลงไฟจากหม้อแปลงที่เป็นกระแสสลับอะฮะมาเป็นไฟ ดี ซี อีกที เขานิยมใช้ในการแยก กราวออกจากสองวงจรนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีวงจรสองวงจรอยู่ แล้วเราต่อกราวก็เข้าหากันในวงจรที่อาจจะมีความถี่ ต่ำหรือสูงเนี่ย ก็อาจจะทำให้มันเกิดปัญหาที่เรียกว่ากราวลูปขึ้นมาได้ การใช้วงจรนี้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วย ช่วยแก้ปัญหากราวลูปได้นะฮะ ทีนี้เอาวงจรนี้ไปใช้งานอะไรได้อีกนะฮะ วงจรนี้นะครับสามารถทำเป็น วงจรสามารถที่จะเปลี่ยน ไฟแบบบวกลบนะฮะให้ไฟแบบบวกกับกาวนะฮะให้เป็นไฟแบบบวกลบกาวได้นะฮะแบบ แปลงจากไฟเลี้ยงเดี่ยวเป็นไฟเลี้ยงคู่ได้นะฮะเพราะว่า แรงดันไฟฟ้าที่ได้ออกมาจากเจ้าตัวโมดูลตัวนี้นะฮะมันก็จะถือว่าเป็นกาวคนละกาวกันใช่ไหมฮะพอเป็นกาวคนละกาวเราก็สามารถที่จะ เอามาทำเป็น ไฟเลี้ยงคู่ได้นะฮะโดยเดิมเนี่ยเรามีไฟเลี้ยงเดี่ยวอยู่ใช่ไหมฮะเราสามารถที่จะเอา เอ่อไฟที่ได้จากโมดูลตัวนี้มาเป็นไฟเลี้ยงคู่ได้นะฮะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไปทำเป็น เอ่อเอาไปช่วยในการเพิ่มแรงดันไฟฟ้าได้นะฮะ เอ่อตัวจริงนะฮะมันก็จะ เหมือนในรูปก็คือจะมีสี่ขานะฮะ จะมีสี่ขานะครับเบอร์ของมันก็คือจะเป็น บี ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า เอส หนึ่ง ดับเบิลยู นะฮะ แรงดันไฟฟ้าเข้าอยู่ที่ตัวนี้นะครับแรงดันไฟฟ้าเข้าอยู่ที่ห้าโวลต์แล้วก็แรงดันไฟฟ้าออกอยู่ที่ห้าโวลต์นะฮะทนกำลังวัตต์ได้สูงสุดที่หนึ่งวัตต์นะฮะก็คือสองร้อยมิลลิแอมป์ นะครับสามารถจ่ายไฟออกจากตัวโมดูลตัวนี้ได้ ได้สูงสุดที่สองร้อยมิลลิแอมป์นะครับ ทีนี้ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเอาไปสามารถทำอะไรได้นะฮะ ในรายละเอียดสินค้าของที่อยู่ในหน้าเว็บนะครับก็ได้แปะคลิปวิดีโอตัวหนึ่งไว้นะฮะซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่เขาสอนการใช้ งานเจ้าตัวโมดูลตัวนี้นะครับ
Let's take a look at isolated D C.
อ่า อ่ามันชื่อว่าเอ่อตัวโมดูลตัวนี้นะครับชื่อว่าตัว เอ่อ isolate ดี ซี to ดี ซี converter นะครับ ตัวอย่างเอ่อวิธีการใช้งานนะครับเขาก็จะยกไว้สามวิธีอย่างที่บอก ในคลิปนี้เขาก็จะมี ดูอันนี้นะฮะ ในในในคลิปนี้เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ สามวิธีนะฮะที่เป็นการใช้นะฮะเจ้าตัว ดี ซี to ดี ซี isolate อันนี้นะฮะใช้กรณีที่ต้องการแยกกาวนะฮะส่วนอันนี้ใช้กรณีที่เรามีไฟเลี้ยงเดี่ยวอยู่ที่ห้าโวลต์นะฮะต้องการไฟเลี้ยงคู่ บวกลบห้าโวลต์นะฮะเราก็สามารถที่จะเอาแรงดันไฟฟ้าส่วนหนึ่งที่ได้จากตัว ตัวโมดูลตัวนี้ไปรวมกับแรงดันไฟฟ้าที่ได้จากเอ่อตัวแรงดันไฟฟ้าที่เรามีอยู่เดิมเนี่ยฮะ ตัวแรงดันไฟฟ้าที่เราได้มาใหม่รวมกับที่มีอยู่เดิมทำให้ได้ออกมาเป็นไฟเลี้ยงคู่ได้ฮะเป็นบวกห้าโวลต์กับลบห้าโวลต์พอเอาลบห้าโวลต์ของ อ่าของฝั่งใหม่นะฮะไปต่อกับฝั่งไปต่อกับบวกฝั่งเก่าเนี่ยมันก็จะได้จุดกาวขึ้นมา กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือใช้เป็นตัวเพิ่มแรงดันไฟฟ้าฮะก็คือมีตัว ดี ซี to ดี ซี isolate อันหนึ่งแล้วก็มีตัวอาจจะเป็น booster หรือว่าอาจจะเป็นแรงดันไฟฟ้าเดิมก็ได้ฮะเอามาต่ออนุกรมกันเราก็จะได้แรงดันไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้เจ้าตัว ดี ซี to ดี ซี isolate นะฮะ ส่วนราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ